สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็กลับมาพบพวกเรากันอีกแล้วนะคะ พี่นุ่นค่ะ
น้องอุ้มค่ะจะมาเล่นเกม Sakura School Simulator อีกเช่นเคย
วันนี้นะคะเรามีนัดกับเพื่อนๆนะ วันนี้เราจะไปหาคุณยายกันค่ะ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยได้บอกกับน้องๆไว้นะคะว่าฉันมีคุณยายแล้วก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเที่ยวที่บ้านคุณยายด้วยนะ
ใช่ค่ะ
โอเค
โอ้ตอนนี้ฉันต้องโทรหาจีจี้กับแคนดี้แล้วเนี่ย ทำไม อ๋อจีจี้กับแคนดี้มาแล้วจีจี้แคนดี้รอนานไหม
สวัสดีจ้ายันจัง พวกเราเตรียมพร้อมแล้วนะสำหรับไปบ้านชนบทของคุณยายเธออะฉันอยากรู้เหมือนกันว่าที่ชนบทอะอากาศดีหรือเปล่า
อ๋อ แล้วจีจี้เป็นไรทำไมหันหน้าใส่ฉันล่ะเนี่ย
จีจี้เขาบอกว่าปวดท้องอะ
เอาหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเล่นกับแมวนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันไปตามแมวก่อน
แมวอยู่ที่บ้านเธอเหรอยันจัง
ใช่จ้า
อ๋อเธอจะเอาแมวไปด้วยใช่ไหม
นี่ไงน้องแมวฉันเอง
อือหือน่ารักจังเลยอะน่ารักมากๆเลย
โอเค งั้นเราไปกันเลย let's go
เดี๋ยวขอรถเธออยู่ไหนอะ
อุ๊ย ฉันลืมเลยอ่ะเธอ
<laughs> ยันจังเธอจะเดินไปหรือไงชนบทไม่ใช่ใกล้ๆนะเธอต้องเตรียมรถด้วย
โอเค เอาพวกเธอมาเราจะเตรียมรถแล้วเนี่ย
จ้าจ้าจะไปเดี๋ยวนี้แหละกำลังจะเตรียมรถอยู่เนี่ย รถเธออ๋อฉันจำได้แล้วรถเธอตอนที่เราขี่มา ไปที่ปราสาทตอนนั้นน่ะ
ใช
ไป่ไป บ้านที่ชนบทของเธอเนี่ยอากาศน่าจะดีมากเลยนะเนี่ยไปกันเถอะ
ไปกันเลย
อือหือยันจางขับรถดีๆนะ
โอเค แต่ฉันไม่รู้ทางอะดิทีเนี้ย
เปิด จี พี เอส สิจ๊ะ เธอนี่สมองสมองไปหมดแล้วเนี่ยเขาให้เปิด จี พี เอส มีนะ
โอเค
เปิดไปก็ได้แล้ว
โอเค หัว
ว้าวยันจังที่นี่อากาศดีจังเลยอะ
ใช่ มีน้ำพุร้อนด้วยนะที่นี่อ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปหาคุณยายเธอก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปแช่น้ำพุร้อนกันนะยันจังเธอพาฉันเดินดูรอบๆด้วยนะ
โอเค
บ้านในชนบทเธอเนี่ยอากาศดีมากเลยอะยันจังร่มรื่นมากเลย
สวัสดีค่ะคุณยาย
อ้าวยันจังมาแล้วเหรอจ๊ะหนูพาเพื่อนๆมาด้วยเหรอจ๊ะอ้าวเอาล่ะไปนั่งกันเถอะยายเตรียมอาหารไว้รออยู่นะอาหาร อร่อยอร่อยที่หลานชอบทั้งนั้นเลยนะ
ป้าคะมีอาหารน้องแมวไหมอ่ะ
มีสิจ๊ะ ยายเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วจ้า
ขอบคุณนะคะป้าเราไปนั่งกันเถอะ
นี่ยันจังคุณยายเธอน่ารักมากเลยอะ
ใช่จ้ะคุณยายฉันน่ารักมากเลย
<laughs> ใช่ใช่ ฉันอยากมาอีกเลยนะเนี่ยอากาศก็ดีสวยสวยที่เนี่ย
โอเค
อากาศร่มรื่นมากเลยอ่ะยันจัง
โอเคงั้นเราไปทัวร์ห้องนอนกันเถอะ
ตรง สวัสดีค่ะคุณยายหนูชื่อจีจี้นะคะ คุณยายหนูชื่อแคนดี้นะคะหนูเป็นเพื่อนสนิทของยันจังค่ะ
ใช่ค่ะคุณยาย คนนี้เป็นเพื่อนสนิทหนูเอง
มี อ่าคือแบบว่าหนูดีใจมากเลยนะคะที่ได้มาเที่ยวที่บ้านคุณยายอะค่ะอากาศก็ร่มรื่นเย็นสบายมากเลยนะคะ อ๋อจ้าจ้า เราทานอาหารกันเลยไหมยายเตรียมอาหารไว้ให้แล้วนะอ๋อได้ค่ะคุณยายหนูก็หิวพอดีเลยใช่ใช่ จีจี้ก็หิวเหมือนกันน่ะ <laughs> อ้าวนี่พวกหลานๆอาหารที่คุณยายเตรียมไว้ให้เนี่ยอร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยมากเลยค่ะคุณยาย
ถ้าอร่อยยันจังก็กินเยอะๆนะจ๊ะ
หนูจะกินให้ท้องแตกไปเลยค่ะ
ไม่เอานะท้องแตกมันก็เวอร์ไปกินพอดิบพอดีนั่นแหละจ้ะยันจัง
หนูกินเนี่ยขนาดนี้เนี่ยไม่อ้วนเลยเพราะว่าอะไรเหรอคะคุณยาย
เพราะว่าหนูออกกำลังกายหรือเปล่า <laughs>
เฮ้ยยายหนูก็แค่แบบกินสลัดเยอะเท่านั้นเอง
โอเคจ้า แล้วจีจี้กับอะไรนะ
แคนดี้อ่ะ
อ๋อแคนดี้จีจี้กับแคนดี้เนี่ย กินเนี่ยน่าอร่อยมากเลยนะอร่อยไหมจ๊ะ อร่อยมากเลยค่ะคุณยายจีจี้เนี่ยกินอืม เนื้อเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะคุณยายไม่รู้ว่าคุณยายตุ๋นยังไงนะคะเนี่ยทำอร่อยมากๆเลยค่ะ ใช่ใช่ แคนดี้กินเข้าไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าน้ำซุปเนี่ยมันอร่อยมากๆเลยค่ะคุณยาย กินเสร็จแล้วเนี่ยจีจี้กับแคนดี้อ่ะอยากจะพาเยันจังอ่ะไปทัวร์รอบๆค่ะอยากรู้ว่าที่เนี่ยอากาศดีหรือเปล่าอ๋อได้จ้าได้จ้า กินเสร็จแล้วก็ชวนยันจังไปเดินเล่นรอบๆนะจ๊ะ
คุณยายคะ หนูกินเสร็จแล้วหนูขอไปล้างจานนะคะ
จ้าจ้า
ล้างจานเสร็จแล้วทุกคนอิ่มหรือยังอ่ะ ฉันจะได้ล้างจาน
ใกล้แล้วจ้าฉันใกล้จะอิ่มแล้วเนี่ยกินเสร็จแล้วเราค่อยไปเดินดูรอบๆกันนะยันจัง
โอเค เดินไปดูรอบๆกันเถอะทุกคน
จ้าจ้ายันจังที่เนี่ยสวยมากเลยอ่ะฉันอยากเดินไปดูรอบๆแล้วอ่ะ
ตรงนู้นคืออะไรไปดูกันไหม
ไปสิตรงนั้นคืออะไรหรอยันจัง
เดี๋ยวเธอก็รู้
โอเค ยันจังทิ้งกระเป๋าไว้ตรงนี้แหละ ฉันรู้รู้สึกว่ามันแบบไม่มีอะไรเลยเนี่ย รู้สึกว่ามันเคืองมากเลยอะ
ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมทุกคน
อุ๊ยขึ้นไม่ได้เลยอะทำยังไงดีอะเธอจะพาฉันปีนไปไหนเนี่ย
เอามีทางขึ้นอยู่นี่
ที่นี่คือไหนอะน้ำพุร้อนเหรอจ๊ะ
ใช่จ้า
ไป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 ดูกัน
โอ้ยติดเยอะแยะเลยเนี่ยอ้าวจีจี้
เฮ ยจีจี้เดินออกไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs>
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยนะจีจี้นี่ได้แล้ว
โอ้โห เธออุ้มฉันได้เลยเหรอเนี่ยยันจัง ตรงนั้นมีอะไรอ่ะยันจัง เราไปเดินดูกันเถอะ
ฉันกลัวจังเลย
โอ้โห มีทางขึ้นด้วยอ่ะ เปลี่ยนชุดกันก่อน เปลี่ยนชุดกันก่อน จะไปอาบน้ำพุร้อน ว้าว ตอนนี้เตรียมพร้อมสำหรับการอาบน้ำพุร้อนแล้วจ้า ดูสิ ยันจัง ที่เนี่ยน้ำพุร้อน น้ำพุร้อนอ่ะ มีกลิ่นหอมๆด้วยนะ มาจากธรรมชาติใช่ไหมจ๊ะยันจัง
ใช่จ้าทำมาจากน้ำอุ่มของอะไรนะผงอะไรสักอย่างหนึ่งนะที่มันเป็นเกี่ยวกับปรุงยาจ้ะ
โอ้โห แสดงว่าคุณยายเธอเนี่ย เตรียมไว้เลยใช่ไหมเนี่ย
เขาบอกว่าถ้าเกิดนอนแล้วผิวจะดีอ่ะ
โอเค งั้นเรานั่งอาบกันเลย มาสิ มาสิ โอ้ ดีมากๆเลยยันจัง รู้สึกว่า โอ้ยร่างกายของเราเนี่ยนะ รู้สึกผ่อนคลายนะ เวลาอาบน้ำพุร้อนเนี่ย
ใช่แล้วผมเราก็จะขาวไปด้วยเพราะว่าผมจุ่มน้ำแล้วอ่ะ
<laughs> ผมของเราเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำแล้วนะเนี่ย <laughs> แต่ว่านะ รู้สึกว่าผิวพรรณเนี่ยนุ่มมากๆเลยอะหลังจากแช่น้ำพุร้อนตัวนี้
ใช่แคนดี้ทำไมเธอไปนั่งหลังฉันล่ะเนี่ย
โอ้ยฉันรู้สึกว่าตรงนี้มันก็สบายดีเหมือนกันนะยันจังให้ฉันนั่งตรงนี้เถอะ
มีฝุ่นละอองออกมาด้วย
มันคือหมอกจ้า เพราะว่าน้ำพุมันร้อนไง
โอ้ยฉันน่ะอยากนอนอะไรเย็นๆเนาะ
เย็นอะไรล่ะยันจังเย็นมันไม่ดีหรอกถ้าอาบน้ำพุร้อนเนี่ย มันจะช่วยให้ผิวพรรณเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื่นแล้วก็แบบร่างกายของเราเนี่ยก็จะสบายด้วยนะยันจังดีมากแล้วเนี่ยน้ำพุร้อนเนี่ย
ทุกคนเราแช่น้ำพุเสร็จแล้วเราก็ไปมาร์กหน้าบนห้องต่อเนาะ
อือหือ ตอนเนี้ยโอ้โหยันจังดูพระอาทิตย์ตกสิจ๊ะสวยมากๆเลยอะอากาศที่นี่สวยมากเดี๋ยวเราไปต่อที่ไหนกันดีล่ะห้องนอนของเธอเหรอ
ใช่เดี๋ยวฉันเตรียมฟูกที่นอนให้พวกเธอก่อนนะ
จ้าจ้าดูสิน้องแมวน่ารักจังเมียวเหมียวไปขึ้นไปข้างบนกันเถอะ
ฉันขอแมวไปขึ้นไปนอนด้วยฉันนอนไม่หลับหรอกนะถ้าเกิดไม่มีน้องแมวอ่ะ
<laughs> โอเคจ้าถ้าเธอเนี่ยคุณยายคุณยายไม่ไปนอนเหรอคะอ๋อเดี๋ยวยายนั่งเล่นที่นี่สักพักหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวยายเขาจะไปนอนนะหลานๆไปนอนก่อนเลยจ้า
หนูกลัวโจรขึ้นบ้านจังเลยอะค่ะ
โอ้ยหลานๆขึ้นไปนอนเถอะจ้า โจรมันไม่มีหรอก ที่เนี่ยร่มรื่นเย็นสบาย อยู่ในชนบทแบบเนี้ยยังไงก็
ทุกคนขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆ ทุกคนขึ้นมาเร็วๆหน่อยฉันอยากไปนอนแล้ว
ได้จ้า ยันจัง <laughs> ไปไปฉันอยากดูห้องนอนของเธอแล้วเนี่ย
เดินบันไดเป็นไหมเนี่ยพวกเธอ
ฉันเหมือนจะตกบันไดอยู่แล้วเนี่ย ทำไมมันคดเคี้ยวขนาดนี้เนี่ย
ก็เธอไม่เคยเดินแบบไม่มีราวบันไดไง
บันไดแบบไม้เนี่ย ชนบทแบบนี้เลยเหรอเนี่ย
ให้แมวนอนนี่นะ เดี๋ยวฉันไปนอนกับ
เหมียวเหมียวนั่งรอตรงนี้
ฉันว่าเราไปคุยเรื่องอะไร หลายอย่างกันดีกว่า ฉันอยากคุยกับเธอเยอะแยะเลย
คุยอะไรกันเหรอยันจัง เปลี่ยนชุดนอนก่อนไหมเนี่ย
เออจริงด้วยมาเปลี่ยนชุดนอนกันเถอะ พวกเธอมานอนกันเถอะ
โอ้โห เปลี่ยนชุดนอนเสร็จแล้ว สบายจังเลยนะเนี่ย พวกเธอสองคนกอดกันนอนอีกแล้วเหรอเนี่ย
<laughs> ก็เรารักกันนะเนาะ
โอเค หลับแล้วนะเนี่ย โอ้ยฉันก็ง่วงเหมือนกันนะ พวกเธอก็นอนนะ พรุ่งนี้ตื่นเช้ามา จะได้สบายตัว เราต้องนอนให้ครบแปดชั่วโมงด้วยนะ จะได้ผิวพรรณก็จะได้ดีด้วยอ่ะอ้อฉันก็ง่วงเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะพี่ขอพี่
หลับแล้วเหรอเนี่ย ฉันคุย ฉันพูดคนเดียวเหรอเนี่ย
อะไรหรอ
โอ๊ยเธอ ฉันจะบอกให้พวกเธออะรีบนอน ต้องนอนให้ครบแปดชั่วโมง เธอหลับก่อนฉันซะแล้ว
เธอนี่มันชักช้าจริงๆ เขาจะนอนตื่นไปออนเซ็นแล้วพรุ่งนี้เช้าเราก็จะไปเที่ยวทะเลด้วย
อืมฉันจะนอนแล้วเนี่ยง่วงมากเลยอ่ะ ค่ะ น้องๆสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่นุ่นกับน้องอุ้มด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
บายบายค่ะ